Grace Apinpitcha
ตอนนี้ก็คือตอนเช้ามากๆนะคะ เป็นเวลาประมาณตี 5:40 ตี 5:50ประมาณนี้นะคะ
อืม
แล้วก็คือวันนี้เป็นวันเปิดเทอมของหนูวันแรกนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินไปอาบน้ำปึ๊บความ
เออ
แบบว่าของหนูก็คือลืมใส่หมวกอาบน้ำแล้วก็เปิดมาน้ำแรงค่ะ มืด
ต้องบอกก่อนนะคะน้องเกรซเนี่ยอยู่โรงเรียนอินเตอร์เนาะทำให้เปิดเทอมเนี่ยช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นเดือนเนาะอ่ะยังไงนี่บันไดผมเสร็จยังคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ยังไม่
นี่โอ้นี่ชุดนักเรียนนี่ต้องซื้อใหม่ไหมคะไม่โตขึ้นเลย
ไม่ก็คือมันก็เต๋อขึ้น
เอามันโตเต๋อขึ้นอ่ะแต่มันก็ยังโอเคอยู่
มันเต๋อขึ้นแต่ว่า เอวไซส์เดิมมาตั้งแต่ป.3
อ๋อเหรอ ไม่อ้วนขึ้นเลย
ไม่ตอนซื้อกระโปรงอะค่ะมันไซส์
อ่า
เป็นไอเนี่ยไซส์24ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนั้นมันก็หลวมไป
อ๋
ก็เลย
อ
มาม่าเขาก็เลยไปเย็บให้แบบปรับเป็นอีกระดับ แล้วก็
อ่า
ตอนป.5 ก็ใส่ระดับที่2ตอนนี้ก็ยังใส่ระดับที่2
อ๋อไม่เพิ่มเติมเลยนะคะอ่ะต้องทำอะไรอีกนี่เสร็จหรือยังพร้อมจะเดินทางยัง
ขอได้ผมแบบนึง
อ่าไปไป
เดี๋ยว 6:15 ออกจากบ้านค่ะ
ค่ะ
ผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋านะคะ นี่เรากองของไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่า ไม่งั้นน่ะถ้าหนูไม่กองเอาไว้นะคะ หนูจะลืมค่ะ หนูจะลืมของตลอดนะคะอ่ะเดี๋ยวขอหยิบของขึ้นหลัง
กายก็ต้องไปด้วยนะฮะโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะไปกันเลยไหม
พร้อมไปโรงเรียนแล้วค่ะ
เราโอเคอ่ะไปค่ะไปดึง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 
นะคะเราก็จะต้องมาหยิบนมก่อนเดี๋ยวมาม่าด่านะคะ
เอา
อ๋อไม่ใช่ เราต้องหยิบนมไปกินก่อนที่จะไปโรงเรียนนะคะ1 ขวด
อ่า
แล้วก็ไปทักทายหมาค่ะ
อ่า ทักทายมาก่อน
ดอลลาร์กับยูโร
ทักทายดอลลาร์กับยูโร
เดิน ปล่อยหมา
เมื่อกี้เพิ่งปล่อยหมาออกมา
โอ้ยดอลลาร์ยูโร โอ้โหเอามาดีใจกับป้าก่อน
กลับแล้วมา ยูโร
โอ้
กลับแล้ว
โอ้ โอ้โอ้
กลับแล้ว
โอ้ดอลลาร์มาหาป้าก่อน ดอลลาร์หาป้า ยูโรโอ้โอ้ดอลลาร์โอ้ไอ้ดอลลาร์
นะคะเราจะมากดน้ำกันค่ะ เติมน้ำเฮ้ยเอาน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งหมดดีกว่าค่ะป๊าป๊า แต่รู้สึกว่ามันเข้าขวดอยู่นิดเดียวนะคะ ที่เหลือมันออกหมดเลย
<laughs> หล่นเลยเยอะ
โอ้
พอแล้วน่ะมันเย็นของมันอยู่แล้ว นี่ต้องเอาไปกินที่โรงเรียนเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ยุคนี้ยุคโควิด
เพราะว่าแต่ก่อนที่โรงเรียนเขาก็มีน้ำให้กินค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเอาไปเผื่อก่อน
อ่าอ่าอ่า อ่า เอาไปเผื่อก่อน
เสร็จแล้ว ไปค่ะ
ไปค่ะไปไปไปเลยเลยไปขยับเข้ามา
ขยับ
เอ๊ะวันนี้จะเลือกระหว่างส่งกายก่อนก็ได้หรือส่งเกสก่อนก็ได้เอาใครเอาอยากไปตรงถึงโรงเรียนก่อน
อ่ะหนูไปก่อนก็ได้เพราะว่าจะได้มีเวลาถ่าย
อ๋อโอเคโอเค งั้นส่งเจ้ก่อนนะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะคะจะบอกว่าวันนี้นี่ก็คือแอบตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะว่าแบบหนูไม่ได้ไปโรงเรียนตั้งแต่ต้นปีนะคะเพราะว่าตอนนั้นน่ะหนูไปญี่ปุ่นมาแล้วก็เลยต้องกักตัวนะคะก็เลยหยุดยาวกว่าคนอื่นเขานะคะแล้วพอมาโรงเรียนได้วันหนึ่งปั๊บอีกวันหนึ่งครูสั่งปิดโรงเรียนค่ะสวยจริงๆวันนี้ก็เลยตื่นเต้นมากๆเลยก็อยู่ในเซเว่นนะคะมาหาของกินนะเมื่อกี้เห็นเจอเพื่อนมันวิ่งหนีไปแล้วเนี่ย อยู่ตรงนู้นนะ อ้าวเดินหนีไปซะงั้น หาของกินก่อนนะคะหิวแล้วก็อยู่ในห้องไม่ใช่ห้องเรียนอยู่ในโรงอาหารนะคะรอขึ้นห้องเพราะว่าครูเขาไม่ให้ขึ้นห้องก่อน เซ็ง เราก็เรียนเสร็จแล้วแต่ว่าเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายต่อเพราะว่าแบบว่าครูเขาเรียกก่อนเวลาแล้วก็แบบอย่างเงี้ยแบบ Grade 6 go อย่างเงี้ยโหดมากครูคนใหม่ก็คือแบบน่ากลัวเลยค่ะแล้วคือการบ้านอ่ะก็คือครูเขาให้เขียน essay 1,000 คำอย่างเงี้ย
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วสบาย
ป๊าป๊า ลาออกทันไหมป๊าป๊า
ลาออกทันไหมเอาไหมไปเรียนวัดดอกไม้แทน
ลาออกทันไหม ไม่เอา แต่ว่าขอให้เทอมนี้ผ่านไปด้วยดีนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้นะคะก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายกายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย